สิบ นิสัยเล็กๆ น้อยๆ ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ตลอดไป หนึ่ง ตื่นเช้าขึ้น สามสิบ นาที การเริ่มต้นวันใหม่เร็วขึ้นเพียง สามสิบ นาที จะทำให้คุณรู้สึกสงบและมีสมาธิ ซึ่งจะช่วยให้คุณกำหนดทิศทางไปสู่ความสำเร็จได้ ใช้เวลานี้ทำสมาธิ ยืดเส้นยืดสาย หรือวางแผนวันใหม่ สอง ดื่มน้ำก่อนสิ่งอื่นใดในตอนเช้า ก่อนดื่มกาแฟ ให้หยิบน้ำขึ้นมาดื่ม การดื่มน้ำจะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญ และทำให้สมองของคุณมีพลังในการรับมือกับวันใหม่ สาม เขียน สาม สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณลงไป ความกตัญญูกตเวทีช่วยเปลี่ยนทัศนคติของคุณจาก สิ่งที่ขาดหายไปเป็นสิ่งที่มีมากมาย เขียน สาม สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณลงไปทุกวันให้มันเปลี่ยนเกมไปเลย สี่ ขยับร่างกาย สิบห้า นาที ไม่ว่าจะเป็นการเดินเร็วๆ พักเบรกเต้นรำหรือโยคะ การเคลื่อนไหวร่างกายจะช่วยเพิ่มเอนโดรฟินและทำให้สมองปลอดโปร่ง ห้า จัดลำดับความสำคัญของงานหนึ่งอย่างในแต่ละวัน ถามตัวเองว่า วันนี้มีสิ่งเดียวที่ฉันต้องทำให้สำเร็จคืออะไร จดจ่อกับงานนั้นก่อน แล้วรู้สึกพอใจเมื่อทำสำเร็จ หก ฝึกหายใจเข้าลึกๆ หยุดพักสักครู่และหายใจเข้าลึกๆ การทำเช่นนี้จะช่วยลดความเครียด เพิ่มสมาธิ และทำให้คุณมั่นคง เจ็ด อ่านหรือฟังสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจ ไม่ว่าจะเป็นพอดคาสต์ หนังสือ หรือแม้แต่ ที อี ดี Talk สั้นๆ ก็เติมพลังให้จิตใจของคุณด้วยความคิดเชิงบวกและปัญญา แปด จำกัดการเลื่อนดูโซเชียลมีเดีย ตั้งเวลาเพื่อหลีกเลี่ยงการเลื่อนดูไม่รู้จบ ใช้เวลาไปกับการติดต่อกับคนที่รักหรือทำกิจกรรมอดิเรกแทน เก้า จัดพื้นที่ของคุณให้เป็นระเบียบ พื้นที่ที่สะอาดหมายถึงจิตใจที่ปลอดโปร่ง แม้แต่การทำความสะอาดเพียง ห้า นาที ก็สามารถสร้างความแตกต่างได้มาก สิบ ไตร่ตรองก่อนนอน จบวันด้วยการไตร่ตรองว่าอะไรเป็นไปด้วยดี และอะไรที่คุณสามารถปรับปรุงได้ เป็นวิธีที่ดีในการเติบโตในแต่ละวัน แล้วคุณจะลองนิสัยไหนก่อนดีล่ะ บอกผมในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับเคล็ดลับที่เปลี่ยนชีวิตเพิ่มเติม ขอบคุณที่รับชม และอย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ